ช็อกทั้งวงการ เบส คำสิงห์เผยสถานะล่าสุดตงตง เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่มีแฟนคลับไม่น้อยกันเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวคำสิงห์ที่ล่าสุดคุณพ่อสมรักได้ควงลูกสาวคนสวยอย่างน้องเบสและลูกชายน้องโบ๊ทมาเปิดใจผ่านทางรายการฮัลโหลซุปตาของทางช่อง 7 ถึงประเด็นดราม่าต่างๆงานนี้เบสถึงกับยอมรับเสียงสั่นว่าจากเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาทำเอาตัวเองเครียดไม่น้อยจนคุณแม่จะพาไปพบกับนักจิตบำบัดเลยทีเดียวครอบครัวของ YouTube ตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่เบสบอกว่า5ล้านค่ะตรงไหนคือจุดเริ่มต้นของเราคือเคยทำ YouTube มาก่อนตั้งแต่สมัยอยู่ม.6 เพราะว่าพ่อบอกให้ทำพ่อไปรู้มาแล้วว่าทำแล้วได้เงินเราก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเริ่มจากการไปถ่ายน้องเตะบอลมีเด็กๆมาตามจากนั้นน้องมาเป็นครอบครัวเป็นตัวเองก็เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ของเราไปเลยเงินจาก YouTube เบสบอกว่าใช่มันก็เป็นเงินเก็บของหนูจาก YouTube เองปัจจุบันเบสซื้อบ้าน2หลังราคา30ล้านในวันเกิดแฟนเปย์หนักมากเขาบอกว่าเขาให้หนูก่อนในวันเกิดของหนูหนูก็เลยถามว่าวันเกิดเขาลงทุนเท่าไหร่เขาบอกจำนวนเงินหนูมาพอในวันเกิดเขาเราก็เลยคืนเท่านั้นซึ่งอันนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้มันก็จะเป็นเรื่องของคนสองคนคุยกันมีข่าวเมากันว่าการเปย์แบบนี้มันจะทำให้ผู้ชายไม่ไปไหนจริงไหมเบสบอกว่าหนูบอกพี่เขาตลอดเลยว่าถ้าไม่มีความสุขถ้าอยู่กับหนูถ้าไม่รักกันแล้วหรือไม่แฮปปี้เดินออกไปจากชีวิตหนูได้เลยหนูรู้สึกว่าหนูเต็มที่กับเขาเต็มร้อยทุ่มเทและค่อนข้างที่จะเปิดกับความรักในครั้งนี้ไม่ได้กักหรือบังคับแต่พี่ตรงๆว่ายังไงเขาบอกว่าอ่านคอมเมนต์ตัวเขารักเราเขาเลยอยู่กับเราเขาบอกว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์เยอะอีกหนึ่งกระแสหลังๆลงรูปน้อยลงยังรักกันดีอยู่หรือเปล่าหรือเลิกกันแล้วเบสบอกว่าพ่อหนูลงรูปเยอะก็หาว่าอวดหนูเลยไม่รู้จะลงเยอะหรือลงน้อยยังไงดีก็คุยกับพี่เขาเราก็คบกันแบบส่วนตัวมากขึ้นพอเราเปิดแล้วคนก็จับผิดไปหมดก็เลยแบบไม่ลงแล้วกัน ตกลงยังรักกันดีอยู่ใช่ไหมเบสบอกว่าดีค่ะเมื่อคุณเจอดราม่าหนักๆจนหลังไม่อยากออกสื่อเลยสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงคือเราเครียดและทำตัวไม่ถูกยังมาออกรายการในวันนี้ก็ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะพูดยังไงอย่างพี่แอร์พูดเบสดูไม่มี energy เลยทุกครั้งที่มาออกรายการหนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องพูดยังไงเล่นกับพิธีกรยังไงเพราะหนูเล่นกับพี่แอร์พี่นุ้ยหนูไม่รู้ว่าเล่นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะคนเราก็รุมด่าเรามันไม่เป็นกันเองปัจจุบันก็คือค่อนข้างเครียดเหมือนกันไม่รู้ว่าเวลาออกสื่อเราจะต้องอยู่จุดไหนทุกคนถึงจะพอใจไม่รู้ว่าเรามีแฟนแล้วมันผิดมากขนาดนั้นเลยหรอจริงๆเรื่องบูลลี่ไม่ได้ซีเรียสก็จะมีเรื่องความรักนี่แหละคือทุกอย่างมันเกิดจากความรักมันทำให้รู้สึกว่าหนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีแฟนทำไมทุกอย่างมันรุมเรามาที่หนู แล้วมันไม่มีความสุขเวลาที่มาออกรายการยังบอกแม่เลยว่าไม่อยากออกรายการเท่าไหร่แล้วเมื่อก่อนเวลาออกรายการทีวีก็เล่นนู่นเล่นนี่แล้วคนคอมเมนต์ว่าตลกจังเลยหนูยังร่าเริงจังเลยแล้วทำไมวันนี้หนูก้าวร้าวหนูมันหน้าอะไรอย่างนี้หนูก็เป็นหนูเหมือนเดิมคือตอนนี้ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วทุกคนทักว่าดูเรียบร้อยขึ้นจังเลยโตขึ้นปะเนี่ยก็โดนนี่แหละค่ะเลยไม่กล้าเข้าไปเล่นกับใครเท่าไหร่ซึ่งก็ฝากไว้ให้โลกนี้ช่วยใจดีกับเราเราต้องใจดีกับคนอื่นเหมือนกันถ้าเราอยากให้โลกนี้ใจดีกับเราเพราะตัวหนูไม่เคยคอมเมนต์ด่าใครคนที่คอมเมนต์ก็อยู่จะด่าก็ด่าให้สมเหตุสมผลค่ะ